สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดียามเย็นเหมือนเดิมนะครับผม แม่หมูมีอย่างจะมาแจ้ง เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แม่หมูแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวเฒ่านะคะมื้อนี้ อาม่าเพิ่นไปเที่ยวเมืองจีน
อ๋อ
มื้อนี้เอามาให้ด่วนๆเลยนะคะ
เพิ่นไปเที่ยวเมืองจีนแล้วแม่นบ่เพิ่นคือว่าเพิ่นไปวันที่สิบสอง
แม่นค่ะ ไปแล้ว
มื้อนี้เนาะ
ค่ะ
อ่า
เพิ่นก็เลยส่งตัวเลขนะคะ หลักสิบหน่วยล่างนะคะ
อ่า
หลักสิบหลักหน่วยล่างมาให้
อ๋อ
ถ้า เอฟ ซี สนใจนะคะ
อ่า
ค่ะ
หาผู้ใดหาหลักสิบหลักหน่วย
ค่ะ
เพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยบนให้มาแล้ว
ค่ะ
นะครับเนาะอันนี้เป็นหลักสิบหลักหน่วยล่างของอาม่า
ค่ะ ไปเพิ่นไปไม่ไม่กินมื้อนี้
อ่าชุดล่างเขาดีบ่เพิ่นว่าจังใด
ค่ะ อุ้ยเพิ่นว่าเขาดีเด้
บ่
ค่ะ เข้ามาสามงวดแล้ว ตั้งแต่งวดวันที่สิบเจ็ดมกรา
อืม
สิบเจ็ดมกราก็เข้า
อืม
แล้วก็หนึ่งกุมภาบ่เหรอ
สิบเจ็ดมกราหนึ่งแล้วก็หนึ่งกุมภางวดที่ผ่านมา
หนึ่งกุม แล้วก็หนึ่งกุมภา ค่ะเข้าแล้วก็มางวดนี้ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจังใด
อ่า แม่นบ่งวดที่แล้วเพิ่นคือบ่ให้จังซั่นเพิ่นคือให้แต่ไอ้ชุดบนมา
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นอยากกันอีกสักก้อนว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ที่แรกเพิ่นว่าจะบ่ให้
อ๋อเพิ่น เพิ่นเลยว่าเอาไปเบิ่งอีก
แม่นค่ะแม่หมูได้ถามว่ามีชุดบุญแล้วบ่มีชุดล่างบ่อาแม่อาม่าว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่ามีจะเอาไหมเพิ่นว่า
อ่า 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 อืม
ค่ะก็เลยเออมาขอมาให้ เอฟ ซี ในประทาผู้เพิ่นหาหลักสิบหลักหน่วยนะล่างนะคะ
อ๋ออันนี้ หลักสิบหลักหน่วยล่าง
ค่ะยี่สิบห้าคู่คือเก่าค่ะ
อ่า อาม่าบินไปจีนแล้ว
ไปแล้ว
บ่ได้ฟังเสียงอาม่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
<laughs> ไปแล้ว
เออแต่ว่าเพิ่นให้มา
ค่ะมันก็ส่งไลน์มาให้บอกว่าให้เอามาให้
อ่า
เอฟ ซี เบิ่งเอา
หลักสิบหลักหน่วยล่าง
หลักสิบหลักหน่วยจ้ะ
พอดีอยู่บ้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะล่อจากนครพนมเพิ่นมามาแล้วว่าซั่นแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเพิ่นไปธุระไปโรงพยาบาลพายายไปโรงพยาบาลยายวิน
ค่ะ โอ้ยายวิน
เออแม่ของเจลอตเตอรี่เพิ่นวินนะครับ
ค่ะ จังรอจังรอเนาะ
จังรอพี่น้อง
ค่ะ
คันเพิ่นมาดึกก็จะเป็นมื้ออื่นพุ่นละ
ค่ะ
นะพอดีพากันมานั่งรอนี่ท่านผู้ชมนั่งนั่งรอเจลอตเตอรี่แต่ว่าพอดีเพิ่นเพิ่งไปออกไปวังแรงนะครับยายยายวินเลยพาไปโรงพยาบาลหรือคลินิกบุนี่นะครับก็พอดีแม่หมูเลยว่าหลักสิบหลักหน่วยล่างของอาม่า
จ้ะ แม่นค่ะยี่สิบห้าคู่เหมือนเดิม
ก็คือจะมีหลัก
เน้นตรงๆ
เน้นตรงๆ
ค่ะ
จะมีหลักสิบห้าตัว
แม่นค่ะ
หลักหน่วยห้าตัว
ค่ะ
บางคนก็จะว่าหลายที่พี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าเอาลงให้เบิงเพื่อผู้เพิ่นมักนะครับเนาะเพื่อผู้เพิ่นหา
ค่ะ แม่นค่ะบ่มัก
หลักสิบหลักหน่วย
บ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะเบิ่งเบิ่งไว้ซื่อๆประทามันตรง
อ่า อ่าเบิ่งไว้ซิ
ตรงกับ
นะครับผมอืม
นั่นเนาะค่ะ
อาม่าเยาวราชโอ้
แม่น
อาม่าเพิ่นก็มีทั้งหลักสิบหลักหน่วยบนเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
มีทั้งหลักสิบหลักหน่วยบน
แต่
มีทั้งหลักหน่วยหลักสิบล่างค่ะ
อืม แต่ว่าชุดบนซีตัวนี่เป็นหวยซองเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นหวยซองไม่ใช่เป็นบ่แม่นเป็นสูตรเพิ่นแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะบ่แม่นสูตรเฮ็ดก็เฮ็ด
เป็นหวยซอง
เอฟ ซี ว่าอยู่อันเป็นหยังคือบ่ตรงกับอัน ตรงกับอัน
ที่เพิ่นจับสี่คู่บ่แม่นเพิ่นจับเป็นหวยซ่อง
ที่เพิ่นจับให้จังซี่นะ ค่ะ อันนี้มันหวยซอง
อืม หวยซ่องครับ
ค่ะ มันบ่ได้เกี่ยวกันนะคะ
อ่า
อันนี้
ไอ้หลักสิบหลักหน่วยบนนี่จะเป็นสูตรของเพิ่นต่างหาก
สูตรคำนวณของอาม่าเองค่ะ
อ่าเอา อาม่า อาม่าเยาวราช
ค่ะ
นะครับ อ่า งวดวันที่ สิบหก
ค่ะ
กุมภาพันธ์หกเจ็ด
ค่ะ
เอาลงให้ เอฟ ซี นะแม่หมู ถือว่างวดแรก
งวดแรก <laughs> งวดแรกคือเก่า <laughs> ค่ะ
อ่า งวดแรก <laughs> เออ
เบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
เบิ่งก่อน
บ่มักก็บ่เป็นหยัง
แต่ เอฟ ซี ผู้ลางคนก็ว่า ถ้าจับคู่ยี่สิบห้าคู่นี่มันเยอะนะแม่หมู
ค่ะก็เยอะอยู่แต่ว่าก็เลือกเอา
อืม อืม
ว่าคันผู้ใดได้หลักสิบหลักหน่วยมา
อืม
ก็เบิ่งในนี่เอานะคะ
อืม เอา
ลองเบิ่งเนาะ
เอาอ่าล่างอย่างเดียวนะครับ
จะล่างอย่างเดียว หลักสิบ
อ่า หลักสิบ
ค่ะ
หลักสิบ
หลักสิบ
อ่า
ศูนย์
ศูนย์
สอง
สอง
สี่
สี่
เจ็ด
เจ็ด
เก้า
เก้า หลักสิบ
ค่ะ หลักหน่วย
หลักหน่วย อ่า
เก้า
เก้า
ห้า
ห้า
แปด
แปด
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่ ค่ะมีแค่นี้ค่ะ
สี่ เอา
ถ้าจับจะได้ยี่สิบห้าคู่นะคะ
ถ้าจับก็จะได้ยี่สิบห้าคู่นะครับหลักสิบหลักหน่วยล่าง
ค่ะ
โอ้ หลายคู่อยู่ดิแต่ว่ามันมีตัวเน้นให้เห็นปะ
ค่ะ ไม่มีตัวเน้น
อ่า เอา เดี๋ยวจังให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งหรือแม่หมูจับขึ้นข้างๆก็ได้ เดี๋ยว เอฟ ซี จะเห็นบ่
เห็นปะ
เอาข้างๆ เอาให้ไว้ข้างๆ เออ
ได้ปะ
เออ เอาได้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
หลักสิบ หลักหน่วยล่างนะครับ อาม่า นะครับผม อ่า เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม <laughs> พอดีคนมาซื้อของนะพี่น้อง บ้านเจลอตเตอรี่จะขายของนะพี่น้องขายของชำ นะครับ อาม่านะครับท่านผู้ชมจากเยาวราช นะครับ อ่า อันนี้เป็นชุดล่างอย่างเดียวเอาแม่หมูเอาลงไว้ข้างล่างก็ได้
ค่ะ ชุดล่างอย่างเดียว
เดี๋ยวให้
ค่ะ
อ่า เพิ่นเบิ่งข้างล่างเอา อ่า
เป็นชุดล่างอย่างเดียว
เป็นชุดล่างอย่างเดียวนะครับ
ยี่สิบ ยี่สิบห้าคู่ตรงๆนะคะ
ยี่สิบห้าคู่ตรงๆ
ค่ะค่ะ
อืม
มักชุดใดก็ลองจับเบิงมีในนี่บ่เนาะค่ะคุณผู้ชม
อืม เพราะว่าถามักหลักสิบศูนย์กับ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่
ค่ะ
โอ้ ศูนย์หามาอยู่ตัวนี้งวดนี้แม่หมู
มาแล้วเนาะศูนย์ห้าเลย
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าความฝัน โอ้หนึ่งเจ็ดก็มาอยู่ท่านผู้ชม ถ้ามาคือมาเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสี่ก็มา
นะครับผม เจ็ดสี่ก็มา
ค่ะ สี่หนึ่งก็มาเนาะ
อืม นะครับ อันนี้เป็นหลักสิบ
ค่ะ
หลักสิบก็จะมีศูนย์สองสี่เจ็ดเก้า
ค่ะ
แม่นบ่แม่หมู
แม่นค่ะ แล้วบัดนี้อันเลขอันที่ว่าเลขล่างเลขล่างของอันนั้นค่ะกระตรงสองหาเด้
อ่า อืม
นี่ค่ะ ของอัน
อ่ะล่างอย่างเดียวของอากงบ่
ของอากงค่ะ นี่ตรงซองหาเลย
อืม อืม เอานะท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ อาม่าจากเยาวราชนะครับ เพิ่นบินเมื่อนี้แหละครับ ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเมืองจีน
เมืองจีนนะครับตรุษจีนเพิ่นไปเที่ยวนะครับ
ค่ะ
เพิ่นเลยว่า <laughs> แม่หมูอยากได้หลักสิบหลักหน่วยล่างบ่ท่านผู้ชม ลงให้เบิ่งนะครับ งวดแรกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจับคู่จะได้ยี่สิบห้าคู่ ยี่สิบห้าชุดตรงๆนะครับผม อ่า จะได้ยี่ ยี่สิบห้าชุด ตรงๆนะพี่น้องเด้อนะครับผม
ค่ะ
อืม จับเอาได้อพี่น้องเด้อบ่าวเถาบ่เขียนให้นะครับให้ลงให้รักซื่อๆ
จะตะมักนะคะผู้ชม
อ่า
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
อืม
บ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะ
บ่มักก็บ่เป็นหยังเป็นหลักสิบหลักหน่วยล่างของอาม่า เพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยบนลงให้แล้ว
ค่ะ
นะครับ แคปหน้าจอ อืมเอา
บ่าวเฒ่ามักนำเพิ่นบ่นี่
ถ้ามักก็ตรงกับเลขบ่าวเถาอยู่เด้
ค่ะ
ตรงกับไอ้กะสี่หนึ่งความฝัน
หนึ่งสี่ ค่ะกับเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหมู่นั่นท่านผู้ชม รับเก้าหนึ่งอืม
อืม
เพิ่นย้ำมากเลยเดินดีไหมเนาะเพิ่นเลยเออ
<laughs> อย่าติดอย่าติดอาม่าได้ดึงเดียว
จังหวะงวดงวดที่แล้ว เออ
<laughs> ค่ะเพิ่นก็ว่า
เดินดีไหมอาม่ามาเดินเข้าดี
เพิ่นก็ว่าเข้าดีอยู่เดะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่าลองเบิ่งเพิ่นว่าบ่ต้องอย่าฟ้าวเชื่อเพิ่นก็ได้
อ่า
เพิ่นว่าน่ะ
อ่า
เอาไปเบิ่งที่ที่จริงเพิ่นบ่ได้ว่าอยากให้ดอก
อืม อืม
แม่หมูน่ะถามว่า
อืม
อาม่ามีหลักสิบหลักหน่วยบนแล้วบ่มีล่างบ่เพิ่นก็เลยว่า
โอ้
ได้เพิ่นว่ามีเพิ่นว่าลองเอาไป
อ่า โอ
เอฟ ซีเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
้ อืม
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นเดินทางมื้อนี้ล่ะไปแล้ว
อืม แต่ว่าก็เป็นหลักสิบห้าตัว
ค่ะ ค่ะ
หลักสิบห้าตัว หลักหน่วยห้าตัวได้อพี่น้องเด้อนะครับเอาไว้เบิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อ่าหรือผู้ใดมักก็ลองจับเบิ่งแต่เพิ่นว่ายี่สิบห้าคู่ตรงๆเนาะบ่ต้องกลับท่านผู้ชม
ค่ะ แม่นค่ะ ไม่ต้องกลับ
ยี่สิบห้าคู่ตรงๆ ไม่ต้องกลับ
นี่เป็นเลขสูตรนะคะ
อืม อ่า
ไม่ใช่เลขซอง เป็นเลขสูตร
นั่งถาพอดีพี่น้อง
ค่ะ
นั่งถาเจลอตเตอรี่นะครับถ้าเพิ่นมาท่านก็จะ อ่าลงของเอจากนครพนมเพิ่นว่ามาแล้ว แต่ว่ามาบ่าวเฒ่าเขามากับแม่หมูพอดีเพิ่นออกไป
ออกไปก่อนค่ะ
พาย่ายไปโรงพยาบาลย่ายวิน
ค่ะ
<laughs> ย่ายวินผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ
ก็พอดีอาม่าเขามาพอดีก็เลยได้ของอาม่าเลย <chuckles>
อืม เออ แม่หมูก็เลยว่าเอ้า อาม่าเพิ่นให้ก่อนเพิ่นจะบินไปประเทศจีน
ค่ะ
ลงบ่ว่าซั่นลงให้ เอฟ ซี บ่ว่าซั่นบ่าวเฒ่าก็เลยว่าเอ้าเพื่อผู้เพิ่นมักนะท่านผู้ชมเนาะเป็นหลักสิบหลักสิบหลักหน่วยล่าง
ค่ะ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้
เอาแคปหน้าจออีกท่านผู้ชมนะครับผมอ่านะครับหลักสิบมีศูนย์สองสี่เจ็ดเก้านะครับหลักหน่วยเก้าห้าแปดหนึ่งสี่ได้พี่น้องเด้ออันนี้เป็นหลักถ้าจับก็จะได้ยี่สิบห้าชุดตรงๆนะครับพวกกับเขาเขากับเลขฝันเบาเถาอยู่ที่พี่น้อง
แม่นค่ะ เข้าเทิงหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเนาะ
สี่ อ่า เจ็ดหนึ่งอืม
ค่ะ อู้แต่ว่าเก้าห้าก็งามอยู่
เก้าห้ากระง่าม
ค่ะ
นะครับศูนย์สี่สองห้า
แต่ว่านี่แหล้วสองห้านี่แหละ
สองสี่
เลขซองล่างของเขาเจ้านี่
โอ้
เข้าคักของอาอากงนี่
ถามมามาไอถามมาเบิ่นกับเก้าเก้าตัวนี้ถามมาเบิ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ศูนย์ห้ากับของบ่าวเฒ่านี่เด้
ศูนย์ห้านะพี่น้องเนาะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งมันนั่นเด้เก้าหนึ่งเจ็ด
ค่ะแต่ว่า แม่นค่ะ
พี่น้อง เก้าเจ็ดหนึ่งบ่ได้ได้เก้าไปอยู่ เก้าไปอยู่หลักร้อย
<laughs>
เก้าเป็นเก้าเจ็ดหนึ่งของบ่เท่าเก้าหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าศูนย์หนึ่งนี่แม่หมูว่าตัดเลยนี่เนาะ
นะครับ บ่แน่เด้ศูนย์หนึ่งนี่จะตัดได้พี่น้องเด้อแต่ศูนย์หนึ่งที่จริงในใจเบ้าเท่ากับมักศูนย์หนึ่งอยู่เด้
<laughs> ค่ะ โอ้แม่หมูว่ายาก
ศูนย์หนึ่งตรงกับ เลขเลขทูบเด้เลขทูบไอ้พี่สาวเบ้าเท่าบ่หนึ่งหนึ่งหกศูนย์หรือหนึ่งศูนย์หกเบ้าเท่าจำบ่ได้
หนึ่งศูนย์หก
อ่า
ค่ะ
อืมเลขทูบพี่สาวนะครับ เอฟ ซี ก็จังรอดได้อพี่น้องเด้อ จะโทรหาเพิ่นว่าเพิ่นฝันยำบ่หรือจังไหน
อ๋อ
นะครับเอาแคปหน้าจอครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับผมอาม่าเยาวราชนะครับผมนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยได้พี่น้องเด้อ นะครับ นะครับเอาไว้เบิ่งก่อน แต่ว่าเข้ามาสองงวดแล้วอาม่าเพิ่นว่างวดที่แล้วจะมาถามแม่หมูว่าเอ้า เพิ่นคือบ่ให้
ค่ะ
เพิ่นอาจจะท่านได้มั่นใจท่านอยากให้หรือจังได
แม่นค่ะ เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าบ่ขอเพิ่นเดะ เพิ่นก็สิให้ได้จั่งใดเพิ่นว่า
<laughs> เอา
<laughs> ค่ะ
นะครับขอบคุณอาม่านะครับเนาะครับขอให้อาม่าเดินทางโดยสวัสดิภาพเพิ่นไปเที่ยวประเทศจีนขอให้ถ้าอาม่าได้เบิ่งให้อาม่า
ค่ะ
มีความสุขในเทศกาลตรุษจีนนะครับเอาขอบคุณแม่หมูนะครับเอาสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ